สวัสดีค่ะ มิมี่นะคะ จากร้าน GG Glasses ค่ะ วันนี้มาด้วยความฟรุ้งฟริ้งมาก เพราะว่าวันนี้มี่มี item ใหม่เป็น auto ออกแดดปรับสีเป็นสีชมพูค่ะ สำหรับตัวเลนส์ชนิดนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมเป็น Retina Blueblock Auto Lens ที่มันค่อนข้างมีความใสสบายตากรองแสงสีฟ้า จะใช้หน้าจอคอมพิวเตอร์หน้าจอมือถือหรือว่าสายโซเชียลก็คือเลนส์ตัวเนี้ยได้แล้วก็ดีงามด้วย แต่ความพิเศษของมันที่แตกต่างกับ Retina Blueblock ปกติก็คือมันออกแดดปรับสีเป็นสีชมพูค่ะ ซึ่งตัวเลนส์ชนิดนี้เวลามันออกแดดไม่รู้สึกว่าสีมันน่ารักมาก โดยเฉพาะถ้าเกิดว่าตัดกับกรอบแนวแบบเหมือนแว่นกันแดดนิดๆ หรือว่าตัวที่มี่ใส่อยู่นะคะ มันค่อนข้างมีความน่ารักระดับหนึ่งเลยแหละ พูดถึงข้อดีไปแล้วเดี๋ยวขอพูดข้อเสียนิดนึงด้วยความที่ว่ามันเป็น limited นะคะ อาจจะไม่ได้มีรองรับทุกค่าสายตา ค่าสายตาประมาณเกิน 500 รู้สึกว่าจะไม่สามารถตัดเลนส์สีนี้ได้ ถ้ายังไงแล้วสนใจตัวนี้ก็คือลองทักเข้ามาเช็คให้ทางร้านเช็คค่าสายตาได้นะคะ ว่าสามารถตัด auto lens สีชมพูได้ไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองออกแดดกันดีกว่าค่ะ แต่ว่าอาจจะไปไหนไม่ได้เยอะมากนะคะ อาจจะเดินเล่นอยู่แค่หน้าร้านด้วยสถานการณ์โควิดในตอนนี้ ไปค่ะ ตอนนี้เรามาเดินเล่นอยู่ที่หน้าร้านนะคะ คือไม่ได้ไปไหนไกลเลยจริงๆ ก็ตอนนี้มันจะเริ่มปรับเป็นสีชมพูนิดๆแล้ว นี่ยืนคู่กับยาย่าเลย อันนี้ยาย่านี่ยาคายาค่ะ เป็นคลิปที่มีความทุลักทุเลในระดับหนึ่งเหมือนกันนะคะ พยายามเอาหน้าอังแดด ตอนนี้ค่ะมันก็เริ่มเป็นสีแบบชมพูนิดๆแล้ว เราก็เดินลงมาเดินเล่นข้างล่างนะคะ เกิดว่าลูกค้าคนไหนนะคะ มาร้าน GG Glasses แล้วรู้สึกว่าอุ๊ยแบบอยากหาที่นั่งระหว่างรอตรวจวัดสายตานะคะ ลงมาจิบอุ๊ยเสียงรถ ลงมาจิบกาแฟได้ค่ะ ที่ร้าน Fat Man Coffee นะคะ ที่เขามีกาแฟให้เลือกหลากหลายสายพันธุ์มากๆเลย หลังจากที่เมื่อกี้เราไปซื้อกาแฟจิบกาแฟแบบกรุบกริบพร้อมถ่ายรูปเล่นนิดๆหน่อยๆมานะคะ ออโต้ชมพูจะเหมาะกับสาวๆสาย cafe hopping แน่นอน คือถ่ายรูปออกมาสวยดีงามมาก แล้วก็มีความแบบแปลกใหม่ในเลนส์สีนี้นะคะ ถ้าถามว่ามันสามารถกันแสงกรองแสงได้ดีเหมือนตัวออโต้ออกแดดปรับสีสีเทาดำไหมตัวนี้มันจะ drop ลงมามากกว่าค่ะ เอาเป็นว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับสาวๆนะคะ เรามาจบคลิปกันที่หน้าออฟฟิศเนี่ยแหละค่ะ ช่วงนี้ไปไหนไม่ค่อยได้ แล้วพบกันคลิปหน้าค่ะ